สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family ครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับอ้าววันนี้เราเจอกันวันพุธที่ เก้า กรกฎาคมนะฮะเข้าแคมป์เก็บตัว pre-season มาแล้วผ่านไปแล้ว สอง วันนะฮะเห็นอะไรกันบ้างเออวันนี้มีเรื่องให้ได้คุยกันต่อเนื่องเยอะเลยนะครับเรายังไม่ได้เอมิโมนะนะครับเรายังไม่ได้แบรนด์เอมิโมแล้วก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรที่เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่ากำลังจะได้ในเร็วๆนี้ด้วยนะครับก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆนะครับดังนั้นผมจะยังไม่ได้โฟกัสไปที่เรื่องของเอมิโมนะครับแต่คลิปนี้ผมจะโฟกัสไปที่เรื่องของตำแหน่งเบอร์สิบคนใหม่อ่ะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าไม่ได้เปิดตัวแบบกระตกกระตากอะไรมากนะครับนั่นคือมาเตอุสคุนญ่ากับตำแหน่งเจ้าของตำแหน่งเบอร์สิบคนใหม่ของยูไนเต็ดนะครับเปิดตัวด้วยเสื้อซ้อมครับทุกคนครับ เปิดด้วยเสื้อซ้อมแล้วก็มี ห <coughs> มายเลขสิบอยู่ตรงหน้าอกก็หมายความว่าคุนญ่าใส่เบอร์สิบนะฮะแล้วสโมสรเขาก็ใส่แคปชั่นเล็กๆนะฮะคือไม่ได้ไม่ได้เปิดตัวอะไรกันโครมครามนะครับ ดังนั้นหมายความว่าเมื่อคุนญ่าใส่เบอร์สิบอนาคตของแรชฟอร์ดไม่อยู่กับแมนยูแน่ๆนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องคุนญ่าเบอร์สิบบวกด้วยข่าวคราวที่แมนยูไปพัวพันกับ ศูนย์หน้า ในตลาดอื่นๆเนี่ยผมลองจะโงกดูที่เมื่อวานอัพลงไปทางเพจของ Fluke Family เนี่ย คาร์ลัมวิลสันโดมินิกคาเวิร์ดเดวินแล้วก็เจมี่วาร์ดี้นะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับว่า เอ๊ะทำไมกลายเป็นเบนเข็มไปเอาศูนย์หน้าที่ต้องบอกว่าเป็นแนว free agent อะนะครับราคาไม่แพงอะไรราวๆนี้เนาะนะครับก็เป็นเป็นแผน standby ไว้สำหรับยูไนเต็ดเนาะนะครับเอาวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับส่วนท่านใดที่ถามไทยสนใจทริปของ Fluke Family อ่ะเดี๋ยวเบรก title แป๊บเดียวเดี๋ยวมีรายละเอียดของทริปมาฝากกันแล้วเตรียม add ไลน์ไปถามรายละเอียดกันได้เลยทริปแดงเดือดของฟลุกแฟมกับชัยสรุตและ บี ซี Journey มาแล้วครับทุกท่านครับ อ่ะทุกคนครับมาคุยกันในคลิปคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะคุยกันนะครับฝากแก้วเก็บความเย็นของ มีตราโลโก้แมนยูไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับใครสนใจเข้าไปในลิงก์ product ที่ผมปักเอาไว้ให้ด้านซ้ายล่างจอนี้ได้เลยนะครับเก็บความเย็นได้แน่นอนผมใช้ทุกวันนะครับทุกเช้านะครับใส่กาแฟแล้วก็กินทั้งวันเลยนะฮะอ้าว มาคุยกันในคลิปคลิปนี้ก่อนที่จะคุยกันฝากหนึ่งเรื่องครับขออนุญาตฝากสั้นๆนะครับใคร สนใจอยากไปทัวร์ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทริปแดงเดือดช่วงเดือนตุลาคมนะครับฟลุกแฟมเริ่มดำเนินการหลังบ้านเรียบร้อยแล้วจับไม้จับมือกับพี่ชัยสรุตเหมือนเดิมและบริษัท บี ซี Journey นะครับทริปนี้ขออนุญาตโปรโมทนานนิดนึงเพราะมันคือทริปพิเศษมากครับ ผมจะพาทุกคนไปฝรั่งเศสด้วย <laughs> ทริปนี้พิเศษมากๆนะครับจะพาทุกคนไปฝรั่งเศสด้วยนะครับ นอกจากไปดูแดงเดือดไปทัวร์สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดลงมาลอนดอนจากนั้นเราจะข้ามไปปารีสกันนะครับพิเศษสุดๆขนาดนี้นะฮะราคาเพียงแค่แสนแปดกว่าๆเท่านั้นใครสนใจ add ไลน์ไปสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับที่ไลน์แอดที่ผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับที่ บี ซี Journey นะครับ Fluke Family ใช้สรุปและ บี ซี Journey ทริปนี้รับรองความมันแน่นอนนะครับเราจะข้ามไปที่ปารีสกันด้วย ขยับขยายหน่อยทำมาหลายปีและอยากให้ทริปมันมีความหลากหลายอยากอยากให้ทุกคนได้ไปท่องเที่ยวได้สนุกด้วยกันนะครับฟลุกแฟมดูแลเต็มที่ใช้สรุปดูแลเต็มที่ บี ซี Journey ดูแลเต็มที่นะฮะอ่ะโอเค เกิดนานแล้วนะครับคราวนี้มาเข้าเรื่องของเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ มาเทอุส คุนญ่าเปิดตัวกับเบอร์สิบเรียบร้อยนะครับอย่างที่ผมเล่าไปว่าก็ไม่ได้เปิดตัวแบบกระโตกกระตากอะไรมากมายนะครับก็ใส่มีเสื้อเบอร์สิบนี่แหละนะครับของเจ้าตัวนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ เส้นทางของแรชฟอร์ดจบแล้วนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังไงก็คงไม่ได้ไปกันต่อโดนริบเบอร์สิบขนาดนี้ยังไงเจ้าตัวไม่อยู่อยู่แล้วนะครับ ข่าวคราวของแรชฟอร์ดก็คือเจ้าตัวเนี่ยอันนี้รายงานจากมาร์ค คริชลีย์นะครับของทางสื่ออย่าง The Athletic เขาบอกว่า แรชฟอร์ดเนี่ยเข้ามารายงานตัวที่แคนนิงตันนะนะครับมามารายงานตัวที่แคนนิงตันเมื่อวันจันทร์แล้วก็วันอังคารที่ผ่านมาทั้งที่เจ้าตัวนั้นอยู่ในกลุ่มนักเตะที่จะย้ายออกจากทีมนะครับซึ่งนักเตะกลุ่มนี้ตามข่าวที่มีออกมาคือเขาจะได้รับโอกาสในการได้ได้พักเพิ่มนะครับได้ให้ เวลาในการไปเคลียร์ตัวไปเจรจาอะไรต่างๆนานานะครับให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับในการที่จะหาต้นสังกัดใหม่นะครับแต่ว่าแรชฟอร์ดเข้ามาซ้อมกับทีมนะครับแต่ว่าการซ้อมครั้งนี้ของแรชฟอร์ดเป็นการซ้อมเดี่ยวแยกซ้อมเดี่ยวครับทุกคนครับ แยกซ้อมเดี่ยวเท่านั้นนะครับไม่ได้ซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆนะครับแล้วก็ตามครับศูนย์การแพทย์และฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายที่แคนนิงตันก็ยังคงยินดีนะครับที่ให้บริการสำหรับนักเตะที่อยู่ในข่ายที่จะย้ายออกจากทีมนะครับซึ่งนอกจากแรชฟอร์ดก็จะมีเจดอนซานโชกานาโชอันโตนีรวมถึงไตเรลมาลาเซียนะครับแรชฟอร์ดก็เข้ามา pre-season ด้วยนะครับแล้วก็มาทำร่างกายด้วยนะครับหลังจากนี้ก็เอาตามตรงก็คงไม่ได้มี ไม่ได้มีโอกาสได้อยู่กับแมนยูต่อแล้วล่ะนะครับถ้าถึงขนาดนี้ถึงขั้นว่าริบเบอร์สิบนะครับนะฮะก็ดูว่าเส้นทางแรชฟอร์ดจะไปอย่างไรแต่ข่าวล่าสุดของเจ้าตัวก็คือ ก็ยังยินดีที่จะเรียกว่าลดค่าเหนื่อยนะครับเพื่อเขาได้ไปบาร์เซโลนาตอนนี้เรื่องเนี่ยมันชะงักอยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนั่นคือเรื่องของตำแหน่งศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ ก็ยัง ก็ยังดูมืดบอดยังดูน่ากังวลอยู่นะครับ เอ่อเราได้คุนญ่าคนเดียวนะครับแล้วก็เอมิโมเนี่ยยังปิดดิวไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ข่าวมันมาเรียกว่าข้ามขั้นข้ามไปหาตำแหน่งศูนย์หน้าคนใหม่นะฮะ ลองฟัง list รายชื่อซะหน่อยนะครับสำหรับศูนย์หน้าคนใหม่ถ้าเกิดว่าเป็นข่าวกับ สามสี่ คนนี้แฟนๆแมนยูว่าอย่างไงนะครับ ตามเนื้อข่าวจาก The Athletic นะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์ของมอยเซคีนนะครับศูนย์หน้าของฟิออเรนติน่าฮะซึ่งคีนเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบสอง ล้านยูโรนะครับที่สามารถถูกใช้งานได้จนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะครับนอกจากนี้ครับ The Athletic ยังรายงานว่าแมนยูเนี่ยก็ยังจับตาดูนะครับแล้วก็ได้รับการเสนอชื่อเหล่าบรรดานักเตะที่เป็นฟรีเอเจนต์สามคน สาม คนนี้มีใครบ้าง สาม คนนี้มีโดมินิก คัลเวิร์ตเลวินนะครับมีเจมี่วาร์ดี้มีคาลัมวิลสันนะครับซึ่ง The Athletic รายงานว่าคาดว่าแมนยูจะพิจารณาในดีลเหล่านี้ก็ต่อเมื่อไม่สามารถคว้านักเตะเป้าหมายหลักเอาไว้ได้ในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายตรงนี้นะครับ ฟังมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้หนักหนาสาหัสเอาเรื่องเลยนะครับแมนยูเดินทางมาถึงตรงนี้และในวันที่ ไม่ได้มีศักยภาพมากเพียงพอทั้งในเรื่องของแรงดึงดูดนะครับในการที่จะไปเล่นสโมสรยุโรปหรืออันดับหรือผลงานอะไรก็แล้วแต่ที่จะดึงดูดบรรดาศูนย์หน้าหรือว่านักเตะเบอร์ดังๆแบบที่เคยทำได้ในอดีตนะครับ เอ่อเป้าหมายหลักก็ยังทำไม่ได้ก็เลยกลายว่าก็ต้องมีเป้าหมายรองเป้าหมายรองเหล่านี้ก็เป็นเป้าหมายที่ไม่ได้ใช้เงินมากมายนะครับ มาดู เป้าหมายรองเหล่านี้นะครับโดมินิก คัลเวิร์ตเลวินนะครับคาลัมวิลสันคาลเวิร์ตเลวินยี่สิบแปดคาลัมวิลสันสามสิบสามเจมี่วาร์ดี้สามสิบแปดนี่คือเป้าหมายทางเลือกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ โอเคอันนี้พูดแบบว่าไม่ได้ก็ไม่ได้หมิ่นกันนะนะนะครับ เอ่อถามว่าถ้ามัน ไม่ได้แล้วจริงๆไม่มีอะไรเลยจริงๆมันก็คงต้องเอาอะนะครับมันก็คงต้องเอาถ้าจะ list ว่า อ่ะ ทั้งหมดในนี้มีประสบการณ์ทั้งหมดถ้าถามเรื่องส่วนตัวผมนะถ้าจะเอาจริงๆผมขออนุญาตตัดเจมี่วาร์ดี้ออกไปก่อนหนึ่ง ว่าตามตรงว่าโอเคแหละความเร็วของเจ้าตัวยังคงมีศักยภาพอยู่พอตัวแหละแต่การจะให้เล่นในเวลาที่เยอะอย่างปีที่แล้วกับเลสเตอร์ต้องบอกว่าโรยลงไปเยอะนะครับถ้าจะเอา ผมยังมองเป็นคอลัมวิลสันหรือไม่ก็โดมินิกคาเวิร์ตเลวินผมใช้คำว่าถ้าจะเอานะนะครับย้ำอีกทีหนึ่งใช้คำว่าถ้าจะเอานะครับผมว่า ก็อาจจะต้องไปเลือก choice ของคอลัมวิลสันหรือว่าโดมินิกคาเวิร์ตเลวินมากกว่านะครับ คาเวิร์ตเลวินก็โอเคละมีประสบการณ์นะครับในพรีเมียร์ลีกมาอย่างเขี้ยวกรำแต่ต้องใช้คำว่าในปีสองปีที่ผ่านมาเขาเขาเจ็บแบบเจ็บเวียนเข้าเวียนออกเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวหายเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวหายเดี๋ยวเล่นวนอยู่อย่างนี้นะครับทำให้ฟอร์มในปีสองปีหลังของเจ้าตัวเนี่ยหดหายไปเยอะมากนะครับพละกำลังในหรือว่าการทะลุทะลวงการจะเปลี่ยนเป็นประตูของเจ้าตัวก็ลดน้อยถอยลงไปเยอะนะครับเอ่อคาลัมวิลสันนะครับเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับแล้วก็กลายเป็นว่า ก็หายยาวจากปัญหาการบาดเจ็บด้วยจะ comeback กลับมาแย่งก็ได้แค่แย่งกับอีซักได้ช่วงหนึ่งนะครับสุดท้ายก็ไปเรียกว่ายาวเลยนะครับอีซักก็ยึดตำแหน่งตัวจริงถาวรเลยโดยที่คอซันคาลัมวิลสันก็ไม่ได้รับโอกาสเท่าไหร่ คือถ้าจะเอาศูนย์หน้าสไตล์แบบยังมีลูกแข็งแกร่งลูกตันได้เนี่ยคาลัมวิลสันเนี่ยสวยครับนะครับสวยอยู่นะครับสามสิบสามปีก็ โอเคละถ้าจะเอามาเป็น spare เป็นอะไรนะครับในกรณีที่ไม่ได้ศูนย์หน้าคนไหนเลยนะครับและทีมต้องใช้ ฮอยลุนต้องใช้โจโชเซิร์กซี่มีคอลัมวิลสันเป็นตัวสำรองเป็นหน่วยคอยตันคอยบดคอยขยี้ผมว่า ก็ไม่เลวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโดมินิกคาเวิร์ตเลวินอาจจะได้ลูกสดที่อายุน้อยกว่าคอลัมวิลสันห้าปี แต่ก็ ผมรู้สึกว่าในปีหลังๆประสิทธิภาพของคาเวิร์ตเลวินลดน้อยถอยลงไป เยอะนะครับจะช่วยงานได้ก็ช่วยงานได้ในเรื่องของลูกกลางอากาศอะไรแบบนี้นะครับอ่ะก็ ก็ต้องใช้คำว่าเราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วหาศูนย์หน้าไม่ได้ครับเนี่ยก็เป็นแผนสำรองนะครับและแผนแรก ก่อนที่จะมาถึงเหล่าบรรดานักเตะฟรีเอเจนต์เนี่ยเป็นมอยเซคีนด้วยนะนะครับอันทุกคนมองยังไงบ้างก็ก็เม้นแชร์คุยกันได้เลยนะครับย้อนกลับไปในอดีตแมนยูก็เคยเซ็นแบบเซ็นฉุกเฉินแบบนี้นะครับเซ็นในช็อตแก้ไข ย้อนกลับไปไม่นานก็อ่ะจริงๆพูดถึงว่า แนววอลเวกฮอสถ้าเซ็นในในภาวะแบบอารมณ์เนี้ยก็ก็ถือว่าอยู่ในข่ายนะถ้าเอาแบบไม่ไกลขยับไปอีกเป็นอีกาโลนะครับขยับไป ยุกเซอร์นะครับก็เป็นเฮนริกราซันก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการเซ็นเพื่อในช็อตแก้ไขกับเหล่าบรรดาที่ไม่ได้นักเตะศูนย์หน้าที่ไม่ได้ใช้เงินมากมายแต่ว่าสามารถมาแก้ไขสถานการณ์บางอย่างให้กับทีมได้บางช่วงบางตอนบางเปลาะนะครับราวๆนี้นะฮะอ่ะคราวนี้มาดูดีลที่ต้องบอกว่าเป็นดีลที่แมนยูได้ตังค์บ้างนะครับก็ไปเก็บเล็กผสมน้อยจากตรงนี้แหละนะครับ ฟาบริโซโรมาโนรายงานว่าเรอัลมาดริดนั้นเตรียมที่จะปิดดีลอัลเบโรเฟนเดสนะครับแบ็กซ้ายของเบนฟิก้าการเจรจาเข้าสู่ในเรื่องของขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับคาดว่าก็จะมีการปิดดีลกันอย่างเป็นทางการหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับโดยที่ The Athletic ก็รายงานว่าเบนฟิก้าเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับสำหรับส่วนแบ่งการขายครั้งต่อไปกับยูไนเต็ดที่ตกลงเอาไว้ ในตอนที่ซื้อมาราคาห้าล้านปอนด์ว่าแมนยูนั้นจะได้ส่วนแบ่งกำไรจากดีลนี้สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเงินที่ก็จะได้จากดีลของอีลังกาด้วยเหมือนกันนะครับที่ไปจากฟอเรสต์ไปนิวคาสเซิลเออนะฮะไปเก็บเล็กผสมน้อยเอาตังค์จากตรงนั้นก่อนก็แล้วกันนะฮะอันนี้คือทั้งหมดที่หยิบมาคุยกันในคลิปคลิปนี้นะครับทุกคนมองยังไงบ้างครับเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ